โล่งอกที่ได้พูด หมึกแดงเป็นหม่อมเป็นเกย์แล้วยังไง ไม่ปิดบังแค่ไว้หน้าพ่อแม่ วูดดี้โคตรโชคดี คุณมีแฟนคุณแต่งงานออกหน้าออกตาได้ สำหรับพี่ไม่เคยทำได้ เชฟหมึกแดงเป็นหม่อมเป็นเกย์แล้วยังไง ไม่คิดที่จะปิดบัง แค่ไว้หน้าพ่อแม่ ยิ่งเป็นเจ้าแล้วเป็นเกย์จะเป็นชนชั้นที่เท่าไหร่วูดดี้พิธีกรดังเปิดใจเชฟหมึกแดง หม่อมหลวงสิริเฉลิม ครั้งแรกเปิดตัวที่หลายคนไม่รู้ เชฟหมึกแดง เป็นหม่อม เป็นเกย์แล้วยังไง ทำไมต้องแบ่งชนชั้น ตัวตนที่แท้จริงของเชฟหมึกแดง กับความลับที่ไม่เคยพูดออกจากปากตลอด 69 ปี เป็นหม่อมเป็นเกย์แล้วยังไง ทำไมต้องแบ่งชนชั้น พร้อมตอบสาเหตุที่ย้ายบั้นปลายชีวิต จากในวังไปอยู่เกาะเสม็ดเชฟหมึกแดงเผยตัวตนความลับที่เก็บมาตลอดว่า ตอนนี้คุณแม่ก็เสียไปแล้ว คุณพ่อก็เสียจะ4 ปี เวลาที่เหลือเป็นเวลาของพี่ ตั้งแต่กลับมา พี่ไม่ได้เป็นหมึกแดงที่เคยเป็นสิริที่อเมริกาเลย พี่ต้องขมิบ ต้องระวัง เจียมตัว แต่ตอนนี้แก่แล้ว ตอนที่เผาพ่อ ก้มกราบพ่อแล้วบอก พ่อจ๋า พ่อใช้ชีวิตที่มีความสุขมากๆ พ่อเป็นตัวอย่างที่ใช้ชีวิตที่เป็นตัวเองมาตลอด พี่ก็อยากเป็นตัวของตัวเองมาตลอด ไม่เคยอยากโกหก ปิดบัง แต่เพราะว่าหน้าของพ่อแม่ เพราะเราโตในวัง ก็ต้องเก็บมันเอาไว้ แต่ตอนนี้พ่อแม่ไม่อยู่แล้วถามว่าเพื่อนคนใกล้ชิดก็รู้ตัวตนของพี่ พี่ไม่เคยพูดออกจากปากในสื่อใดๆเลยว่า วันนี้หมึกแดงเป็น เชฟหมึกแดงตอบชัดๆว่า ฉันเป็นเกย์ ทุกคนก็รู้ ไม่เคยปิดบัง ไว้หน้าพ่อ แต่ตอนนี้เป็นอิสระ ลำดับความสำคัญในชีวิตตอนนี้ ขอทำในสิ่งที่เรามีความสุขที่จะทำ ขอให้เป็นประโยชน์กับสังคม สอนเรื่องอาหารการกิน นั่นเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับเรื่องเซ็กและความรักอะไรต่างๆ อยู่นู่น 5 6 7 ละมั้ง ก็ไม่ได้สำคัญ ถามว่าพ่อแม่เป็นที่รู้จักโตมาในสังคมที่ไม่ยอมรับ ต้องเจออะไรบ้าง เชฟหมึกแดงกล่าวว่า เคยมีคนมาสัมภาษณ์ คุณหมึกแดงก็ 40 กว่าแล้ว ลูกก็ไม่มี เมียก็ไม่มี คุณหมึกแดงเป็นเกย์หรือเปล่า ตอนนั้นตอบไม่ได้ การที่เราเป็นเกย์หรือเพศอะไรก็ตาม ทำให้เราเป็นคนดีมากขึ้นหรือน้อยลงหรือเปล่า ถ้าคุณตอบว่า yes ผมจะตอบคุณ เราไม่อยากให้มันสะท้อนให้พ่อเราต้องมานั่งตอบคำถาม ถามว่าเคยคุยกับพ่อเรื่องนี้ไหม หมึกแดงกล่าวว่าพ่อเป็นคนที่ตลกที่สุดเลย เรารู้ว่าพ่อรักเรามาก เราเคยมีแฟนเป็นสาวไต้หวัน ชื่อว่าเฮเลน ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ ตอนนั้นอายุ 21-22 ชอบเขามาก แต่บอกให้ว่าตอนนี้นอนกับเขามันก็ไม่ใช่ รุ่นพี่ยังไงยังไงมันก็ต้องมี แต่สัมผัสผู้ชายแล้วได้นอนกับผู้ชายครั้งแรก มันแบบว่าใช่เลย แบบนี้ที่รอมา พอบอกพ่อว่าเป็นเกย์เคยบอกว่าลูกจะไม่มีวันแต่งงาน แล้วก็คงจะไม่มีแฟนเป็นผู้หญิง พูดมากกว่านั้นกลัวพ่อจะรับไม่ได้ พ่อก็พูดกับทุกคนว่า เนี่ยมีแฟนชื่อเฮเลน กระทั่งพ่อ 80 ก็ยังบอกว่าพี่มีแฟนชื่อเฮเลน แต่พอพ่อเริ่มเกษียณ ตอนพ่อ 84 เด็กที่ส่งไปดูแลพ่อ มารายงาน พ่อบอกไอ้หนูหรอ มันไม่แต่งงานหรอก มันรักของมันมาก แล้วมันไม่ชอบผู้หญิง นั่นพ่อ 85-86 นะ ถึงได้ยอมรับ เชฟหมึกแดงบอกว่า วูดดี้โคตรโชคดี คุณมีแฟน คุณแต่งงาน ออกหน้าออกตาได้ แต่สำหรับพี่ไม่เคยทำได้ เพราะ 1 พี่มาจากในวัง 2 พี่เฝ้าเจ้านายเยอะมาก พี่รู้จักตั้งแต่เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินถึงแม่ค้าข้างถนน จะให้เขาปรับไปกับพี่ มันไม่ยุติธรรมสำหรับเขานะ พี่ถึงไม่มีอะไรที่เป็นตัวของตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ประเด็น บอกได้เลย ไม่มีใครที่อยากให้เขามาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของพี่ เพราะพี่อยู่คนเดียวได้ และพี่มีเพื่อนตั้งเยอะ เชฟหมึกแดงยังบอกด้วยว่า โล่งอกได้พูดสักที เราไม่ใช่คนที่หยิ่ง ไม่ใช่คนที่ถือตัว แล้วก็อย่าดูถูกกระเทย ไม่ชอบเลย เหมือนเป็นชนชั้นสอง เพราะเป็นเกย์ใช่ไหม แล้วยิ่งเป็นเจ้าแล้วเป็นเกย์แล้วจะเป็นชนชั้นที่เท่าไหร่ เวลาเจอเราก็ทักเลย เรียกพี่หมึกได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด